สวัสดีพี่น้องก็กุ๊กป่องไปวันจ้าวันใจตุ้มทุกเกีย ช่องอ้ายส้มไหมไทยมีแฮงมีแฮงเช้า ค่ะสวัสดีครับ พามาเกี่ยวข้าว หน้าเรา เกี่ยวข้าวออกข้าวครับ หลังเลิกงานแล้ว พี่ละบ้านหน้าบัว สุมเสา โอ้บรรยากาศดีหลายหน้าเรา บรรยากาศดีบรรยากาศดี มีหอดคลองน้ำชลประทานหมดดิ มันหน้าเราโอ้หลาย หน้าเราหลายพุ่นน่ะคลองน้ำชลประทาน แต่มีป่าได้บ่อนอยู่ยาวๆอยู่มีฝายน้ำล้นอยู่ทางหน้าวุ้น เอา ได้ สี่อุ้มแล้วล่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเจ้าก็ กำลังเกี่ยว แต่เป็นค่ำค่อยแล้ว6 ทุ่ม6 ทุ่มยั่งมื้อนี้ โอ้เกี่ยวข้าวเจ้าข้าวเหนียวแล้วแล้ว เอาสิพาไปเบิ่งรถเกี่ยว เจอกันที่รถเกี่ยวครับ หน้าเราของงามหลาย เขาหน้างาม แต่เพ่นก็ใกล้สิอัสดง รับลงขอบฟ้า นกกาบินสู่รัง ตะเวนค่ำค่อยพุ่นน่ะแดงจึ่งครึ่ง เอา บรรยากาศดีอาจสิสั่นเคลื่อนไหวเนี่ยเด้อพี่น้องเอาเท่านี้ก่อน ไปต่อที่รถเกี่ยว สวัสดีครับ <laughs> เอาเลย เอาแล้ว เอาสวัสดี เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไร
ปลาตู้เขาอุ้มอยู่
สูงไหม
ขอไปดูอันนี้ก่อน
มันจะตกนะ ระวังนะ ระวังตกนะลูก
ร่มดีหลาย เจ้าครับนี่เขาเจ้า เป็นตามีหนูบ่ครับท่านดอน อ๋อ เว้นก็เริ่มอัสดงแล้ว ไฮ่เทิงแม่นบ่ครับท่านดอนนี่ เกี่ยวไฮ่นี่แล้วก็สิไปไฮ่เทิงแม่นบ่ ไฮ่เทิง ไฮ่เทิงแล้วก็สิไปเทแม่นบ่บัดนี้ เทก่อนแล้วก็สิลงไปตารางพู้น เหลือตารางอีกประมาณจักสองเที่ยว สองอุ้ม มีน้ำครับ มีน้ำ แต่อีปูหลายหลาย อีปูกับ นั่นเห็นท่านนั้นดอนเราเก็บใส่ถังสีได้หลายอยู่ครับ อีปูกับปลาขอน ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า นี่ข้าวเจ้า เจ้าของนาเพิ่นขยันหลาย คันแท่นาหญ้าท่วมหัว <laughs> เฮ็ดงานหลายแนวเนาะ เฮ็ดงานหลายแนวเด้ ปีหนึ่งพ้อกันเทื่อหนึ่งก็ยัง ปีหนึ่งพ้อกันเทื่อหนึ่งก็ยังดี ยามบ่เข้าขึ้นเล้า เปิดไฟแล้วรถเกี่ยว 2 ทุ่มบ่แล้วก็ยังหน่อย โอ้ ฮอดสุดพุ้นบ่อ้าย โอ้ย 2 ทุ่มนี่บ่แล้วดอก <laughs> แต่ไฮ่เทิงนี่ก็เหลือสองเนาะ ไฮ่เทิงเหลือสอง ขอบคุณแฟนคลับ FC ช่องอ้ายส้มไหมไทย มีแฮง มีแฮงเซาทุกผู้ทุกคน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้รวย ถูกหวยรวยเบอร์ มื้อนี้เป็นจังได๋ 14 อะ <laughs> เขียนวะ ซื้อ 11 ออก 14 ขอบคุณครับ โอ้ย ลูก ลูกอย่าทำ มานี่ มานี่ โอ้ย โอแท็บนี่ โอแท็บนี่ โอแท็บนี่ดื้อแล้ว โอแท็บนี่เริ่มดื้อแล้วนี่ อย่าวิ่ง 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 มานี่ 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 ข้าวลุงเมธจับนี่ ใครเอารองเท้าพี่ภูไปไว้นั่นน่ะ พี่ภูมิไปไว้นั่นน่ะ เอาไปเก็บไว้เร็วๆ เอารองเท้าไปเก็บไว้นู่น เอารองเท้าไปเก็บไว้ด้วยกันลูกนู่น เอาไปเก็บนู่นด้วยกัน เอาไปเก็บนู่นด้วยกัน โอเค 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 โอ้ย เต็มแล้ว เหลือสองในเทิง เห็นหยังบ่บัดนี้ มืดคือ ผลงานในการ อีกะปูกับอีกะปอม โอ้ ปลาช่อน ปลาช่อนน้อย
โอ้ รถนะ ไปรถ
โอ้ อุ้มนี่บ่น้อยตัวนี้ เจ้าของนาเพิ่นย่านข้าวเหี่ย <laughs> ข้าวเจ้านี่นี่ เจ้า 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 พี่น้องเอ้ย พี่น้องป้องปกป้องไป <laughs> โอ้ย ไง